เปิดโพสต์ล่าสุดพลอยโต้งสำหรับนางเอกสาวพลอยเชอร์มานและแรปเปอร์หนุ่มโต้งทูพีหลังมีภาพคู่ร่วมเฟรมกันในงานปาร์ตี้กับเพื่อนๆอยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่ลิเดียสรันรัตน์จะประกาศสถานะโสดของพลอยจนเกิดดราม่าเบาๆนั่นเองค่ะ ล่าสุดคู่นี้เขาก็มีภาพอยู่ด้วยกันอีกครั้ง หลังสาวพลอยโพสต์ภาพขณะ hang out กับเพื่อน เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมา และมีหนุ่มโต้งร่วมอยู่ในภาพอีกด้วย งานนี้ไม่พ้นโดนชาวเน็ตทั้งแซวและลุ้นกันหนักมากค่ะ ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะเป็นไรกัน รอฟันธงชัดๆกันอีกครั้งจากปากของทั้งคู่ได้เองค่ะ